บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่อง การหารสั้น โดย ครูนิรันดร์
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนการหารสั้นนะครับในคลิปนี้ ซึ่งเราเคยเรียนการหารยาวมาแล้ว การหารสั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับการหารยาวนะครับ นี่คือเครื่องหมายของการหารสั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหมือนกับเครื่องหมายหารยาว แต่ว่ากลับหัว นะครับ หายเหมือนหงายท้องครับ เหมือนนอนหงายนะครับ ประมาณนี้ เราก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ สำหรับการหารสั้นนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งการหารสั้นหารยาวเราจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองทำดูนะครับ สมมติว่าโจทย์เป็นแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามหารห้าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับเขียนดูว่า ตัวตั้งตัวหารแล้วก็ผลลัพธ์นั้นจะเขียนไว้ตรงไหน บริเวณเครื่องหมายหารสั้นนะครับส่วนไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวตัวตั้งก่อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเราจะเขียนไว้ ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นขีดยาวๆนะครับ เขียนข้างบนขีดยาวๆเลย นะครับ แล้วก็ส่วนตัวหารนั้นก็จะเขียนไว้ ตำแหน่งด้านหน้านะครับ คล้ายๆกับตอน หารยาวนั่นแหละครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือการหารสั้นนะครับ ก็จะเขียนแบบนี้ตัวตั้งตัวหารอยู่ตำแหน่งตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการหาคำตอบ ก็คล้ายๆกับการหารยาวนั่นแหละครับ เราพิจารณานะครับตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งก็จะมีสามหลักนะครับ จากโจทย์ข้อนี้ มีหลักหน่วยคือเลขสาม หลักสิบคือเลขสอง หลักร้อยคือเลขหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มหารจากหลักที่มากที่สุดก่อนก็คือหลักร้อยนะครับ ตัวหน้าสุดเลยก็คือเลขหนึ่งนะครับ เวลาหารเราก็จะตั้งคำถามแบบการหารยาวเลยนะครับ ก็คือดูตัวหารนะครับ ตัวหารคือเลขห้า นะครับ เราก็ตั้งคำถามในใจว่าห้าคูณอะไร แล้วได้หนึ่งนะครับ ตามตามหลักก็จะต้องพิจารณาแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าตัวตั้งนั้นนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เป็นเลขหนึ่งซึ่งมันน้อยกว่าตัวหารเห็นไหมครับ ตัวตั้งเลขหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าตัวหาร ตัวหารคือเลขห้าฉะนั้นมันจะหารไม่ได้นะครับ ถ้าลักษณะนี้ มันจะเกิดการหารขึ้นไม่ได้ เพราะว่า ตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวหาร วิธีการต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราก็เขียนเลข เลขอะไรครับ เลข เลขอะไรเอ่ย เลขศูนย์ครับ ถูกต้องครับ เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ไว้ข้างล่างนะครับ นี่คือบริเวณที่ใส่คำตอบคืออยู่ด้านล่าง อยู่ใต้ตัวเลขที่เราตัวตั้งที่มันหารไม่ได้ครับ เราเติมเลขศูนย์ลงไป แล้วก็มาพิจารณาหลักต่อไปคือหลักสิบ จะเห็นได้ว่าหลักสิบคือเลขสองนะครับ เราจะเอาเลขหนึ่งกับเลขสอง เลขหนึ่งในหลักร้อยกับเลขสองในหลักสิบนั้นมา รวมกัน ไม่ใช่บวกกันนะครับ เอามาเอามารวมกัน เอามารวบใส่กันนะครับ มันก็จะกลายเป็นเลข สิบสอง ขึ้นมานะครับ ซึ่งเลขสิบสองมันจะ มากกว่าเลขห้านะครับ นั่นหมายความว่าตัวตั้งตอนนี้มากกว่าตัวหารแล้ว ก็สามารถหารได้นะครับ หารได้ เราก็มาพิจารณาที่ตัวหารนะครับ คือเลขห้า เราก็ตั้งคำถามว่าห้าคูณอะไรได้สิบสองนะครับ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ห้า จะเห็นได้ว่าถึงขั้นตอนนี้นะครับ การท่องสูตรคูณ ให้ได้อย่างแม่นยำเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากนะครับ เราจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้ แล้วก็แม่นยำรวดเร็วด้วยนะครับ อย่างน้อยๆตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเนี่ยเราควรจะต้อง จำให้แม่น หรือว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ แม่สองถึงแม่เก้า นะครับ ต้องท่องให้ได้จำให้แม่นนะครับ ในโจทย์ข้อนี้เราก็จะท่องแม่ห้านะครับ ตั้งคำถามในใจว่า ห้าคูณอะไรแล้วได้สิบสอง หรือใกล้เคียงสิบสองมากที่สุดนะครับ ก็ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้านะครับ เมื่อเราพิจารณาดูแล้วไม่มีตัวเลขห้าอ่าห้าเลขไม่มีตัวเลขไหนที่ห้าคูณแล้วได้สิบสองเลย มีแต่ใกล้เคียงนะครับห้าคูณสามในสิบห้านั้นใกล้เคียงก็จริง แต่ว่ามันเกินสิบสองไปแล้วนะครับ คือเกินตัวตั้ง ฉะนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เราก็มาดูตัวต่อไปคือห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ ใกล้เคียงสิบสองเหมือนกัน แต่ว่าไม่เกินนะครับ ตามหลักแล้วต้องไม่เกินตัวตั้งนะครับ เราก็ ต้อง เลือกเลขสองนะครับ คือห้าคูณสอง สองเป็นคำตอบนะครับ ก็ใส่เลขสองไว้ข้างล่างนะครับ ห้าคูณสองนั้นได้เท่ากับสิบ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป เราก็เอาตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งกับ ผลลัพธ์ที่เกิดจากห้าคูณสองเนี่ยนะครับ มาลบกัน ตัวตั้งก็คือสิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วยผลคูณที่เราคูณเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือห้าอ่าสิบสองลบด้วยสิบ มันก็จะเหลือเศษเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบลบอ่าสิบสองลบสิบได้เท่ากับ สองนะครับ แล้วเราทำอย่างไรกับเลขสองตัวนี้นะครับ เมื่อลบกันออกมาแล้วได้สองเราก็นำเลขสองตัวนี้นะครับ ไปเขียนทบอ่าไปรวมกับ ไปรวบอ่าเรียกว่าอะไรดี ไปรวมกับ เลขสามซึ่งเป็นตัวตั้งในหลักหน่วย ตัวต่อไปที่เราจะหารนะครับ ไม่ใช่เอามาบวกกันนะครับ เอามาเขียนไว้ด้วยกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเลข ยี่สิบสาม ทันที ส่วนเลขสิบสองนะครับที่วงกลมไว้นั้น เราได้หารไปเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ คือลืมไปได้เลย นะครับ เหมือนกาทิ้งแต่เราไม่ต้องไปกานะเวลาทำแต่ว่าความหมายคือว่ามันไม่มีผลอะไรแล้ว ต่อไปนี้เราจะมาทำการหารนะครับ เลข ยี่สิบสาม ก็คือเลขสองกับเลขสามนี่เองนะครับ รวบใส่กันก็เป็น ยี่สิบสาม นะครับ คราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ตั้งคำถามในใจ ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบสาม หรือถ้าไม่มีก็คูณแล้วได้ใกล้เคียง ยี่สิบสาม มากที่สุด แต่ว่าห้ามเกิน ยี่สิบสาม นะครับ เราก็ท่องเหมือนเดิมครับ ห้า ท่องไม่ห้านะครับ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สาม เป็น สิบห้า ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า ห้า เป็น เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบห้า ซึ่งมันเกินนะครับ มันเกินแล้วนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า อีกรอบหนึ่ง ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สาม เป็น สิบห้า ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า เราต้องการ ยี่สิบสาม ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลข ห้า คูณอะไรแล้ว ไม่มีได้เท่ากับ ยี่สิบสาม เลย มี ยี่สิบห้า ซึ่งมันเกินนะครับ ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า นั้นเกิน ยี่สิบสาม ไปแล้ว แสดงว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ถอยมาอีก ลดลงมาอีกหนึ่งจำนวนก็คือ ห้าคูณสี่ นะครับ มันได้ ยี่สิบ จึงเป็นคำตอบที่ใกล้เคียง ยี่สิบสาม มากที่สุดนะครับ เราก็เอาตรงนี้นะครับ ห้าคูณสี่ เอา สี่ มาเป็นคำตอบนะครับ เอา สี่ มาเป็นคำตอบ เขียนลงไปด้านล่างนะครับ ถัดจากเลข สอง นะครับ เขียนให้ตรงกับเลข สาม นะครับ ห้าคูณสี่ ได้ ยี่สิบ เอาเลข สี่ มาเขียน ชึบ ตรงนี้นะครับ เขียน สี่ ไว้เป็นคำตอบ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาเลข ยี่สิบสาม อ๋อ เอานี่ก่อนนะครับ ห้าคูณสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบ หลังจากนั้นแล้วก็เอาเลข ยี่สิบ นี้มานะครับ มาลบกับเลข ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวที่เราหารเมื่อกี้นี่นะครับ เอา ยี่สิบสาม นั้นเป็นตัวตั้งนะครับ ยี่สิบสาม สองกับสาม ก็คือ ยี่สิบสาม ลบด้วย ยี่สิบ มันก็จะได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ สามลบศูนย์ได้ สาม สองลบสองก็ได้ศูนย์นะครับ ฉะนั้นก็จะเหลือ สาม ตามหลักแล้วเราจะต้องนำไปเขียนนะครับในหลักต่อไปนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันหมดแล้ว คือตัวตัวหารนี่หมดแล้ว แล้วก็ส่วนที่ใส่คำตอบก็หมดแล้ว ฉะนั้นเลขสามที่เราลบมาได้มันจึงกลายเป็นกลายเป็นเศษนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเศษก็เพราะว่าเมื่อลบกันออกมาแล้ว มันได้น้อยกว่าตัวหารนะครับ ตัวหารคือเลขห้าแต่เราลบออกมาได้สามก็แสดงว่ามันเหลือเศษนะครับคำตอบในข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เศษสามนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นกระบวนการวิธีการหารสั้นลงเพียงเท่านี้โดยสมบูรณ์แบบนะครับ เราจะนำวิธีการแบบนี้นะครับ ไปใช้กับการหารที่มีจำนวนตัวตั้งหลายๆหลักก็ได้นะครับ ก็คือใช้วิธีการแบบเดียวกันหารไปทีละหลักนะครับ หวังว่านักเรียนก็คงจะพอเข้าใจนะครับ ถ้าหากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ หรือว่าจะสอบถามมาทางไลน์ ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ